รักนะ
รักเหมือนกันค่ะ
ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แพง อาไก่ BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
จริงๆแล้วถึงแม้พี่เป็นต่อจะเป็นคาสโนวาตัวพ่อ ที่พร้อมจะมีสาวๆพลีกายถวายตัวให้ตลอดเวลา แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งคนเราความคิดเติบโตขึ้นความสนุกหรือความสุขชั่วครู่ชั่วคราวก็ไม่ใช่สิ่งที่คนคนหนึ่งต้องการแล้วล่ะครับพี่เป็นต่อก็เช่นเดียวกันเรารู้จักแกมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับจนถึงวันนี้เราเห็นการเปลี่ยนมุมมองความคิดของแกอยู่พอสมควรนะแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปมากเลยก็คือแกอยากจะหยุดกับใครสักคนหนึ่งเพื่อสร้างครอบครัวครับเอาจริงว่าไปผู้หญิงที่เข้ามาคบกับพี่เป็นต่อโดยส่วนใหญ่พี่เป็นต่อแกก็มุ่งหวังจะแต่งงานอยู่กินและก็สร้างครอบครัวทุกคนนั่นแหละครับแต่แล้วที่สุดคำสาปที่เป็นดังชื่อของแกก็มาสาปแกโดยตลอดนะครับคือแกต้องเป็นต่อไปนั่นแหละครับบางครั้งพี่เป็นต่อถึงขั้นขอผู้หญิงแต่งงานเลยก็มีนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของน้องน้ำนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าเป็นไปได้ที่สุดครับผมพี่เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าเรื่องราวความรักของน้องน้ำกับพี่เป็นต่อเป็นยังไงดังนั้นวันนี้ SDT จะนำเรื่องราวความรักของพี่เป็นต่อและน้องน้ำมาสรุปให้เพื่อนๆฟัง ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ในคลิปนี้อาจจะไม่สามารถพูดเรื่องราวโดยละเอียดได้นะครับเพราะว่าจะใช้เวลานานมากฉะนั้นผมขอสรุปเท่าที่จำเป็นนะครับหากตกหล่นอะไรยังไงหรือมีจุดไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นที่เป็นต่อ สองพันยี่สิบ อี พี ที่ สิบเอ็ด ครับมันเป็นวันที่พี่เป็นต่อได้พบน้องน้ำครั้งแรกเลยนะหลังจากที่หนุ่มๆแก๊งเป็นต่อได้ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วกำลังเดินอยู่ด้านล่างของตึก BKL ก็เหมือนกับบุพเพสันนิวาสครับที่พี่เป็นต่อได้พบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอมีหน้าตาสวยและน่ารักมากครับแถมดูแล้วเธอยังเป็นคนที่จิตใจดีด้วยเธอพาคนแก่ข้ามถนนมาแถมยังซื้อตุ๊กตาที่คนแก่นั้นเอามาขายด้วยนะครับทำให้พี่เป็นต่อรู้สึกประทับใจผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมากเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเธอคือน้องน้ำซึ่งรับบทโดยคุณมาลีเบอร์เนอร์ซึ่งตอนนั้นเพื่อนๆของพี่เป็นต่อเริ่มรู้ถึงความรู้สึกของพี่เป็นต่อแล้วนะครับพี่เป็นต่อดูประทับใจผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมากกลับมาที่ออฟฟิศ BKL นี่พี่เป็นต่อยังนึกถึงหน้าของผู้หญิงคนนั้นอยู่เลยนะครับจนพี่ยมแกได้จินตนาการว่าพี่เป็นต่อเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอดีตชาติของพี่เป็นต่อเคยผิดหวังกับน้องน้ำมานั่นแหละครับเราก็เลยได้ดูเป็นต่อในลักษณะของละครพีเรียดย้อนยุค ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะ แค่พี่ยมแกเพ้อๆไปเท่านั้นเองแหละครับ ในช่วงนั้นทำให้เรารู้สึกว่าคุณมารีเบอร์เนอร์เป็นผู้หญิงที่ตลกแล้วก็น่ารักมากๆนะครับ ยอมทำปากเบี้ยวตาเหล่เพื่อบทนี้เลยนะ ซึ่งสิ่งที่พี่ยมจินตนาการก็แทบไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยครับ จนถึงช่วงเย็นหลังเลิกงาน เป็นต่อ and the Gang ก็กำลังเดินอยู่ด้านล่างของตึก BKL มัวแต่คุยกันไม่ทันระวังครับ เลยเดินชนกับผู้หญิงคนหนึ่งเข้า เงยหน้าขึ้นมาก็กลายเป็นน้องน้ำนั่นแหละครับ จนทำให้พี่วอกและพี่อุ๊ดรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นพรหมลิขิตก็เป็นไปได้ แต่พี่ต่อก็ดูเหมือนจะเก้ๆกังๆ <laughs> ไม่กล้าที่จะทำความรู้จักผู้หญิงคนนี้นะฮะ จนพี่วอกต้องเป็นสะพานให้ จนพี่เป็นต่อเกือบได้ contact ไลน์จากเธอแล้ว แต่เธอก็ดูเหมือนว่ามีทรงอยู่นะ ไม่ได้ให้ใครง่ายๆครับ เธอบอกกับพี่เป็นต่อว่าถ้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งถึงจะให้ไลน์นะ และนี่น่าจะเป็นไม่กี่ครั้งนะครับที่พี่เป็นต่อไม่กล้าที่จะรุกหรือจีบผู้หญิง ตอนนั้นที่เราดูอยู่เรารู้สึกว่าพี่เป็นต่อคงชอบผู้หญิงคนนี้จริงๆครับ จากนั้นเรื่องราวข้ามมาใน อี พี ที่ สิบสาม หลังจากที่พี่เป็นต่อประทับใจผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว ก็พยายามหาทางที่จะได้พบเธออีกครั้ง เพื่อจะได้ contact ไลน์จากเธอนั่นแหละครับ จนเพื่อนๆมาแอบแซวพี่เป็นต่อว่ามารอพบน้องสมสมัยใช่ไหม ชื่อสมสมัยก็คือพี่ยมตั้งให้น้องเขาเฉยๆนั่นแหละครับ เพราะทุกคนไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร แต่ในช่วงเวลานั้นพี่เป็นต่อไม่ได้พบกับน้องน้ำนะครับ ทั้งที่น้องน้ำเดินมาที่นั่น แต่มันเป็นคนละเวลาเท่านั้นครับ จนถึงช่วงเย็นของการเลิกงาน พี่วอกพี่อู๊ดไม่ได้ทำโอทีแล้วรีบมาที่บางบาก่อนทุกคน ไม่น่าเชื่อนะ น้องน้ำมาที่บางบาเฉยเลยครับ ตอนนี้แหละครับ พี่วอกและพี่อู๊ดรีบโทรศัพท์หาพี่เป็นต่อ ให้รีบมาที่บางบาเพื่อจะได้พบน้องน้ำครับ คือต้องการช่วยให้เพื่อนสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้นี่แหละครับ ปรากฏว่าระหว่างที่พี่ยมกับพี่เป็นต่อ รวมถึงสาวๆ BKL กำลังลงลิฟต์ที่ตึก ลิฟต์ค้างเฉยเลยครับ เรื่องราวนี่มันโคตรวุ่นเลยฮะ พี่วอกกับพี่อู๊ดก็พยายามดึงน้องน้ำไว้ ไม่ให้เธอกลับไปก่อนที่พี่เป็นต่อจะมา หลังจากที่พี่เป็นต่อหลุดจากลิฟต์มาได้แล้วนะครับ เมื่อพี่เป็นต่อมาถึงบางบา น้องน้ำก็จากไปเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดก็มานั่งเซ็งอยู่ในร้าน เพราะพี่เป็นต่อไม่ได้พบเธอ แต่แล้วก็เหมือนพรหมลิขิตอีกรอบครับ เธอกลับมาในบางบาเฉยเลย ในขณะที่พี่เป็นต่อกำลังจะเอ่ยปากขอไลน์จากเธอ ก็มีสาวทอมคนหนึ่งเข้ามาทักทายน้องน้ำครับ จนพี่เป็นต่อไม่กล้าพูดอะไรอีกแล้วครับ น้องน้ำเดินออกไปพร้อมกับสาวทอมคนนั้น สรุป อี พี นี้พี่เป็นต่อก็ไม่ได้ไลน์ของน้องน้ำเหมือนเดิมครับ แถมรู้สึกว่าตัวเองอกหักทั้งที่ยังไม่ทันได้รักเลยนะครับ <laughs> เหมือนว่าน้องน้ำมีแฟนเป็นทอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ข้ามถัดมาเพียง อี พี เดียวนะ เรื่องราวใน อี พี ที่ สิบสี่ นี้ พี่เป็นต่อจะได้ไลน์จากน้องน้ำแล้วล่ะครับ เช่นเคยฮะ จบจากการทำงานที่ BKL ทั้งหมดก็มาที่บางบา นั่งกินเหล้าพูดคุยกันไป ปรากฏว่าน้องน้ำเข้ามาในบางบาอีกแล้วครับ แต่เธอไม่ได้มาคนเดียวครับ เธอมากับสาวทอมคนนั้นอีกแล้วครับ พี่เป็นต่อนี่หน้าจืดไปเลยฮะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วครับว่าน้องทอมคนนี้เป็นแฟนกับน้องน้ำ ดูทั้งคู่กระหนุงกระหนิงก็เหมือนกับเป็นแฟนกันเลยนั่นแหละครับ จากนั้นน้องน้ำเธอก็ขอตัวไปที่ร้านข้างๆ เพราะว่าเพื่อนของเธอมาที่นั่น เธอทิ้งให้สาวทอมอยู่ที่นั่นคนเดียวครับ ไม่นานนะก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแสดงตัวว่าเป็นแฟนของทอมคนนี้ เรื่องราววุ่นวายเริ่มเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ เพราะว่าพี่ยมรู้สึกว่าน้องน้ำกำลังถูกสวมเขาอยู่ ก็เลยคิดว่าจะใช้แผนนี้ในการเปิดโปงสาวทอมคนนี้ เพื่อให้น้องน้ำเลิกกับสาวทอมแล้วมาคุยกับพี่เป็นต่อ พี่เป็นต่อจะได้เสียบแทนนั่นแหละครับ แต่พี่เป็นต่อไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะครับ จนสุดท้ายก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน แล้วเรื่องราวมันก็เฉลยอยู่ที่หน้าบางบาครับ สรุปแล้วน้องน้ำกับทอมคนนี้เป็นแค่เพื่อนกันครับผม ส่วนผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนของทอมจริงๆครับผม น้องน้ำทำอย่างนี้เพื่อทดสอบว่าพี่เป็นต่อนั้นเป็นคนดีจริงไหม แล้วก็ชอบแกล้งคนด้วยนั่นแหละครับ ก็พี่ต่อน่าจะสอบผ่านนะ สุดท้ายน้องน้ำก็เลยร้องขอให้ทั้งคู่เข้ามาในบางบาอีกครั้ง โดยวางแผนให้สาวทอมบอกเลิกกับน้องน้ำต่อหน้าพี่เป็นต่อ แต่น้องน้ำไม่ยอมขอเป็นเมียน้อยทอมอีก <laughs> ทำให้พี่เป็นต่อรู้สึกสิ้นหวังกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากนะครับ จนทนดูทุกอย่างไม่ได้แล้ว จะขอตัวกลับไปแล้วนะครับ จังหวะนั้นน้องน้ำหันมาถามพี่เป็นต่อว่าไม่อยากได้ไลน์แล้วเหรอ พี่เป็นต่อแกรู้สึกว่าไม่อยากแย่งแฟนคนอื่น จนน้องน้ำบอกเลิกแฟนทอมต่อหน้าพี่เป็นต่อเลยครับ พี่ยมจึงควักโทรศัพท์ของพี่เป็นต่อให้น้องน้ำ add ไลน์ครับ แล้วเธอก็ออกไปจากบางบา จากนั้นสาวทอมก็บอกกับพี่ยมว่าน้องน้ำแกล้งพวกพี่ อ้าว <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแฟนกันกับทอมนะฮะ จากนั้นน้องทอมคนนี้ก็รีบออกไปจากบางบาเลยครับ สรุปแล้ว อี พี นี้คือน้องน้ำแกล้งพี่เป็นต่อเพื่อทดลองใจ และตอนนี้พี่เป็นต่อได้ไลน์จากน้องน้ำแล้วนะครับ จาก อี พี นี้เป็นต้นไปเรื่องราวของโรคระบาดโควิดก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับทำให้กองถ่ายหยุดไปอยู่นานพอสมควรนะ เรื่องราวความรักของพี่เป็นต่อกับน้องน้ำเริ่มสานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ จนถึง อี พี ที่ สิบแปด ก็เริ่มทำให้เราเห็นถึงความรักของทั้งคู่ ยิ่งมาก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ อี พี ที่ สิบแปด นี้เป็นต้นไป ทำให้เราเห็นความน่ารักของน้องน้ำ เธอมีเสน่ห์เหลือล้นเลยล่ะครับ ผมยังแอบชอบ character ตัวละครนี้เอามากๆเลยนะครับ จนมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ก็เป็นช่วงพิสูจน์ความรักที่พี่เป็นต่อมีต่อน้องน้ำ เพราะว่า อี พี นี้มีสาวๆของพี่เป็นต่อที่อยู่ในสต็อกมากมาย มาสร้างปัญหาให้กับความรักทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะน้องหมวยนี่บอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับผม แต่สุดท้ายพี่เป็นต่อก็ยอมเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวครับ เป็นบทพิสูจน์ความรักที่พี่เป็นต่อมีต่อน้องน้ำนั่นแหละครับ ถึงแม้ความรักระหว่างน้องน้ำกับพี่เป็นต่อเริ่มเบ่งบานก็ตาม แต่อย่าลืมนะครับว่าน้องพอใจถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในความรักของทั้งคู่ เพราะว่าน้องพอใจยังคงยึดติดที่ใช้พี่ทิพย์เป็นพี่สะใภ้ของตัวเองได้คนเดียวเท่านั้น จนทั้งพี่เป็นต่อและน้องน้ำต้องร่วมมือกันวางแผน เพื่อให้น้องน้ำนั้นสามารถพิชิตใจของน้องพอใจได้ โดยเริ่มจากการวางแผนให้พอใจได้เจอกับน้องน้ำในสถานการณ์ที่ได้ช่วยน้องน้ำจากโจรวิ่งราวกระเป๋า เรียกว่าน้องน้ำสายบู๊เลยก็ว่าได้นะครับ แผนนี้ใช้สองครั้งเลยนะ คนที่ซวยที่สุดก็คือพี่จวบล่ะครับ <laughs> โดนทั้งน้องน้ำเตะ โดนพี่ก๊อฟเอาไม้ฟาดอีก แต่สุดท้ายแล้วแผนนี้ก็สำเร็จนะครับ ทำให้น้องพอใจได้รู้จักกับน้องน้ำ คือกลายเป็นเพื่อนกันเฉยเลยครับ เรื่องราวของทั้งคู่ก็เดินทางมาเรื่อยๆ ระหว่างเส้นทางนั้นขั้นเทพกับพอใจก็กำลังจะแต่งงานกัน ก็อย่างที่รู้แหละครับ ขั้นเทพตายครับ แล้วเรื่องราวมันก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงพอใจยอมรับให้น้องน้ำเป็นแฟนกับพี่เป็นต่อนั่นแหละครับ สาเหตุเพราะว่าพอใจรู้แล้วว่าชีวิตมันไม่แน่นอน ขนาดขั้นเทพยังตายจากไปเลยนะ ก็เลยอยากให้พี่ชายนั้นสมหวังในความรัก ยิ่งทำให้ความรักของทั้งคู่นั้น เดินทางมาไกลกว่าที่พวกเราคิดไว้อีกนะครับ จนเรารู้สึกว่าพี่เป็นต่ออาจจะจบที่น้องน้ำหรือเปล่า นั่นหมายความว่าซิทคอมใกล้จบลงแล้วเหรอ ตอนนั้นกระแสซิทคอมจะจบลงเยอะมากเลยนะครับ อีกอย่างขั้นเทพก็ตายไปแล้ว ยิ่งทำให้เราคิดหนักเลยนะครับว่าซิทคอมกำลังจะจบลงในช่วงนั้นครับ จนเรื่องราวเดินทางมาถึงเป็นต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ อยู่ที่ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าความรักของพี่เป็นต่อ ถือว่ายาวนานมากๆนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นี่ก็ปาเข้าไปปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่รู้สึกดีกับน้องน้ำจนมาถึง อี พี นี้ ถ้าไม่นับพี่ทิพย์แล้ว น้องน้ำนี่แหละดูจะใกล้ความจริงมากที่สุดนะครับ และใน อี พี นี้พี่เป็นต่อขอน้องน้ำแต่งงานครับผม ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างจะถึงคราว happy ending และจุดสิ้นสุดของซิทคอมเรื่องนี้แล้วนะครับ แล้วการขอแต่งงานในครั้งนี้แน่นอนครับ พี่ต่อต้องทำเซอร์ไพรส์ แต่น้องน้ำเซอร์ไพรส์กว่าครับ เซอร์ไพรส์พี่เป็นต่อกับจนหน้าหงายเลยนะครับ ใน อี พี นี้ก็ดูจบ happy ending มากๆเลยนะครับ ที่ทั้งคู่ยินดีที่จะแต่งงานกันครับผม และคืนสุดท้ายก่อนที่จะถึงงานวันมั่น พี่เป็นต่อ and the gang ก็มาปาร์ตี้สละโสดกันครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในเป็นต่อ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ อี พี แรกสุดเลยครับ จนน้องน้ำมาเห็นสภาพพี่เป็นต่อที่มีความสุขกับสาวๆ เธอก็เลยคุยกับพี่เป็นต่อว่าเราเลื่อนงานมั่นไปก่อน พี่เป็นต่อนี่เศร้าหนักเลยนะครับ แต่นั่นก็คือน้องน้ำแกล้งพี่เป็นต่อครับ ไม่มีอะไรครับ เธอเข้าใจ แล้วเธอบอกว่าพรุ่งนี้พบกันในงานวันมั่น แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ อี พี ถัดมางานมั่นที่ได้เตรียมไว้ โรงแรมจองแล้ว เพื่อนๆก็แต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่หาเจ้าสาวไม่เจอครับ และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นน้องน้ำในซิทคอมเรื่องนี้อีกต่อไปเลยครับผม ตอนนั้นผมดูอยู่งงมากนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่มันมีสายตาของน้องน้ำใน อี พี ก่อนหน้านี้นะฮะทำให้เรารู้สึกว่าเธอมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า เหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนหวังไว้ จากนั้นพี่เป็นต่อก็เศร้าในการจากไปของน้องน้ำ โดยที่ไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนด้วยนะครับ กว่าพี่เป็นต่อจะรักใครสักคนหนึ่งนี้มันก็ยากนะ จนถึงเวลาที่จะต้องได้มั่นได้แต่งงาน สุดท้ายเธอก็มาจากไปอย่างนี้ อนาคตที่สวยหรูและวาดหวังไว้อย่างงดงามก็สิ้นสุดลงครับ แล้วความเศร้าของพี่เป็นต่อที่มีอยู่นี่ยาวนานลากมาหลาย อี พี เลยแหละครับ ในช่วงเป็นต่อ สองพันยี่สิบสอง นี้ เพื่อนๆต่างพยายามตามหาน้องน้ำ และอยากรู้สาเหตุที่เธอหายไปนะครับ โดยไม่น่าเชื่อครับว่าพี่เป็นต่อไม่รู้จักใครเลยที่เป็นญาติของน้องน้ำแม้แต่คนเดียว ไม่เคยไปหาพ่อแม่ของน้องน้ำเลย มีเพียงสาวทอมคนเดียวที่ชื่อไอ้ตาว เธอคนนี้เป็นจุดเชื่อมคนเดียวระหว่างน้องน้ำกับพี่เป็นต่อครับ และแน่นอนครับ เพื่อนๆก็พยายามตามหาไอ้ทอมตาวคนนี้ให้เจอ วางแผนต่างๆนานาเพื่อจะได้ความจริงจากไอ้ทอมคนนี้ จนวันหนึ่งทอมตาวก็มาบริษัท BKL ครับ และบอกความจริงกับพี่เป็นต่อว่าน้องน้ำได้ตายไปแล้วครับ ตอนนั้นผมตกใจมากเลยนะ มันเอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ สรุปตายไปเนี่ยนะ ก็เลยไม่ได้มางานมั่น เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ทอมตาวบอกว่าเช้างานวันมั่นนั้นน้องน้ำเกิดอาการวูบ เพื่อนๆเธอพาเธอไปโรงพยาบาลครับ สุดท้ายเธอเสียชีวิตที่นั่น โดยยืนยันในความจริงนี้ด้วยการเอารูปงานศพของน้องน้ำมา และโกศกระดูกของเธอมาให้พี่เป็นต่อเก็บไว้ด้วยครับ หนักไปกว่าเดิมเลยนะ พี่เป็นต่อเศร้าอยู่แล้ว เศร้าหนักยิ่งกว่าเดิมครับผม ซึ่งตอนนี้อยู่ในเป็นต่อ สองพันยี่สิบสอง อี พี ที่สี่ นะครับ แล้วพี่เป็นต่อก็เศร้าอยู่นานเลยแหละครับ แต่แล้วในระหว่างการใช้ชีวิตในความเศร้านั้น พี่ยมก็มักจะเห็นคนที่เหมือนกับน้องน้ำอยู่เรื่อยๆครับ แต่ก็ไม่อาจตามตัวเจอได้ พี่ยมจึงตัดสินใจวางแผนนัดทอมตาวมาที่บางบาเพื่อเค้นเอาความจริงครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดในเป็นต่อ สองพันยี่สิบสอง อี พี ที่ สิบสี่ ครับผม สุดท้ายการเค้นความจริงนั้นก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วน้องน้ำมีครอบครัวอยู่แล้วครับ อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเธอได้กลับไปหาลูกและสามีของเธอที่ประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วครับผม เล่นเอาทุกคนอึ้งไปตามๆกันเลยนะครับ ไม่เพียงแค่ตัวละครในซิทคอมนะ พวกเราที่ดูอยู่นี่อะไรวะ What the สรุปจริงๆแล้วน้องน้ำตายไม่ใช่เหรอเนี่ย มีคำถามมากมายเกิดขึ้นในหัวนะฮะ แล้วเธอมีผัวอยู่แล้ว ทำไมจะต้องมาทำให้พี่เป็นต่อรักด้วย คำตอบที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นเพราะว่าเธอรักสนุกเหรอ เธอได้มาอยู่ที่เมืองไทย เธอก็เลยหาความสุขสนุกในประเทศไทย พอเสร็จปุ๊บก็เลยกลับไปหาผัวหาลูกอยู่ที่ประเทศเหรอ อันนี้มันทำให้น้องน้ำดู <laughs> ดูต่ำมากเลยนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โดยเฉพาะบุคลิก และสิ่งที่เรารู้จักน้องน้ำไม่น่าจะเป็นคนอย่างนั้นไหมอ่ะ ถึงแม้เธอจะดูชอบแกล้งคนก็ตาม แต่ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะทำแบบนี้นะ จนเราคิดว่าระหว่างเรื่องน้องน้ำมีครอบครัวอยู่แล้ว กับเรื่องน้องน้ำตาย อันไหนดูเป็นไปได้มากที่สุดครับ แล้วเราก็เชื่อว่าเรื่องราวสองเรื่องนี้ไม่ได้ถูกเฉลยเป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้เราแน่ใจว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวความรักของพี่เป็นต่อ ที่ดูเหมือนว่าน่าจะจบสวยๆ แต่กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางความรักของพี่เป็นต่ออีกแล้วครับผม ช่วงตอนนี้นะสงสารพี่เป็นต่อเอามากๆเลยนะครับ สงสารมากกว่าตอนที่พี่เป็นต่อเนี่ยเศร้าเรื่องพี่ทิพย์ที่มีแฟนเป็นขั้นเทพตอนนั้นด้วยนะ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คิดว่าน้องน้ำตายไปหรือยัง ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 